แฟนๆเซอร์ไพรส์เข้มมุกดาจับมือเซ็นสัญญาช่องใหม่ด้วยกันหลังโบกมือลาช่องเก่า
ฉันและเธอไม่ปล่อยมือ
ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์อย่างมากเลยล่ะค่ะหลังก่อนหน้านี้คู่จิ้นสุดปังอย่างพระเอกหนุ่มเข้มหัสวีร์และนางเอกสาวมุกดานรินทร์รักษ์ได้ออกมาประกาศโบกมือลาช่องเก่าอย่างช่อง เจ็ด เอช ดี เป็นที่เรียบร้อยโดยช่วงแรกเป็นนางเอกสาวมุกดาที่ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระแถมยังเนื้อหอมมากๆหลายช่องตามจีบให้เซ็นสัญญาอย่างมากมายก่อนที่ด้านพระเอกหนุ่มอย่างเข้มหัสวีร์จะค่อยออกมาแจ้งหลังจากนั้นไม่นานว่าตนก็หมดสัญญาและไม่ได้ต่อสัญญาแต่อย่างใดโดยให้เหตุผลว่ามันชินกับอะไรเดิมๆไม่ว่าจะเป็นบทหรือการทำงานเลยอยากออกมาหาประสบการณ์ใหม่ๆบ้างนั่นเองซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่เป็นนักแสดงอิสระในเวลาเดียวกันก็ถูกจับตาว่าทั้งสองคนจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกหรือไม่เพราะต่างฝ่ายต่างก็ไร้สังกัดแล้วและแน่นอนว่าเหล่าแฟนคลับของทั้งคู่ค่ะก็ค่อนข้างเสียดายหากสุดท้ายทั้งหนุ่มเข้มและสาวมุกดาจะเลือกคนละเส้นทางและมีโอกาสยากที่จะหวนกลับมาเล่นละครด้วยกันอีก แต่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะล่าสุดก็มีเรื่องให้แฟนๆเซอร์ไพรส์อย่างมากเมื่อมีข่าวออกมาว่าทั้งเข้มและมุกดาย้ายเข้าสังกัดใหม่อย่างช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยกันพร้อมเปิดตัวซีรีส์ฟอร์มยักษ์ระดับอินเตอร์ข้ามพรมแดนระหว่างไทยสิงคโปร์ Decalcomania Twin ร่างฉันวิญญาณเธอที่มีภาพทั้งคู่ร่วมบวงสรวงออกมาก็ทำเอาแฟนๆนั้นเฮกันอย่างมากมายทีเดียวค่ะแถมการที่ทั้งคู่ควงกันย้ายเข้ามาที่สังกัดใหม่ด้วยกันแบบนี้ก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์คู่กันแล้วด้วยโดยสาวมุกดาได้กล่าวว่าเธอตื่นเต้นมากๆที่ได้เริ่มต้นกับผลงานใหม่ๆซึ่งอันนี้ก็ดีหน่อยที่ได้เริ่มต้นกับเข้มในขณะที่หนุ่มเข้มก็กล่าวว่าทั้งคู่ยังสนิทกันเหมือนเดิมในช่วงเซ็นสัญญาของเราก็อยู่ใกล้กันอยู่แล้วพอออกมาเราก็พยายามหาอะไรที่เหมาะสมกับเราเราปรึกษากันเรื่อยๆอยู่แล้วเป็นการตัดสินใจด้วยกันมีปรึกษากับผู้ใหญ่ด้วย ซึ่งนอกจากนี้สาวมุกดาก็ยังได้กล่าวอีกด้วยว่าเราคุยกันตลอดว่าแนวโน้มในอนาคตจะเป็นยังไงทั้งปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาตัวเองและให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันเรามีกันตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ถามว่าเราคิดว่าจะมาเจอกันไหมก็ไม่ได้คิดระหว่างทางมีอะไรเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามุกออกมาก่อนช่วงหนึ่งเวลาไม่ตรงกันทุกอย่างมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาจนได้มาเป็นเขาเลยรู้สึกสบายใจว่าอย่างน้อยก็รู้จักกัน ส่วนซีรีส์โปรเจกต์นี้ก็เป็นอะไรใหม่ๆที่ทั้งคู่จะได้ลองทำด้วยกันซึ่งก็ถือได้ว่าสมกับความที่ตั้งใจและคาดหวังว่ามันจะออกมาดีและฝากให้แฟนๆติดตามผลงานเรื่องนี้ของทั้งคู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีของเราแฟนๆของหนุ่มเข้มและสาวมุกดาอย่างมากจริงๆกับการที่ทั้งคู่ได้เซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่ด้วยกันแบบนี้ก็มีโอกาสสูงมากๆที่จะได้เห็นผลงานของทั้งคู่ที่ได้ประกบคู่กันอีกออกมาเรื่อยๆแต่ในอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ